แต่การไม่จดทะเบียนสมรสทำให้ฝ่ายหญิงเสียอะไรบ้าง
อืม
อดได้มรดกถ้าสามีตาย
อ๋อ
เออ ฟ้องเมียน้อยไม่ได้
ค่ะ
อ่า ร่วมกันทำมาหากินเงินที่ร่วมกันทำมาหากินเธอไปให้เมียน้อย ฟ้องเรียกเงินคืนจากเมียน้องก็ไม่ได้อีก
อื ม
มันจะมีความเสียหายอีกเต็มไปหมดเลย
ใช
เพราะฉะนั้น
่ ค่ะ
จดดีกว่าไหม ไม่รู้ หรือจดไม่จดมันมีดีเทลเยอะ วางแผนดีที่สุด
ใช่ ต่อให้เราไม่อยากจดอะแต่ว่าการวางแผนไว้มันก็ดีกว่าเนาะถ้าใครไม่จดก็ขอให้วางแผน
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติว่า ใครแบบไม่อยากมีปัญหาพวกนี้ก็อาจจะต้องไปพิจารณาว่าควรจะจดไหมดีกว่า
อาจารย์เชิญชวนทุกคนนะ
ค่ะ
ยังไงก็ควรวางแผน ถ้าคุณมีความรัก คุณมีลูกจดไม่จด คุณต้องเสียภาษี
ค่ะ
คุณต้องมีเรื่องภาษีที่ดินอีก มันมีประเด็นเรื่องทายาทนักธุรกิจที่ถือทรัพย์สินแทนพ่อแม่อีก
ค่ะ
คุณเล่นหุ้นอีก
อืม
หุ้นเป็นสินส่วนตัว ปันผลเป็นสินสมรสหรือเป็นกำ
ค่ะ
มันมั่วซั่วไปหมดเลย
อืม
ยังไงเราดำรงชีวิตอยู่ด้วยความรักและทรัพย์สิน
ค่ะ
วางแผนมีแผนก่อนมีแผลก่อนที่คุณจะมีความรักด้วยซ้ำ
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยง ที่ปรึกษาประจำมือขวาคุณ คุ้มค่ากว่าที่คุณคิด โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด สอง ห้า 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 ห้า